เดี๋ยวอาอันตีนั่นแน่ยูนสื่อได้แน่ใหญ่นะคี่ไปเชียงใหม่เนี่ยนะ็จาหามกะคุ้นเลยเลยเลย Mình Hoài anh đây.